อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ วันนี้ <coughs> ช่วงนี้แดดร้อนนะครับ ต้นไม่ค่อยมี แต่ว่าทางเราก็พยายามที่จะจัดส่งให้นะครับ นี่ก็จะทยอยทยอยส่งให้เลยนะครับ ต้นแม่พันธุ์เป็นยังไงนะครับ นี่เลยนะครับ ช่วงนี้คือหน้าร้อน ใบก็ตกเยอะนะ ดูนะครับ แต่ว่ายังคงสวยงามอยู่เลยนะครับ